เอ๋ยโยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมจูงกันด้วยนะครับ เห็นกอริลลาที่ตีกลองด้านหลังไหม ใช่แล้วครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ Server Minecraft Pixelmon Saieiw นั่นเองครับผมซึ่งใครที่ยังไม่คุ้นเคยเนี่ย Server นี้เป็น Server เปิดใหม่ครับที่ปัจจุบันเนี่ยมีคนเล่นเพียงแค่ 9 คนเท่านั้นครับซึ่งรวมแอดมินรวมผมไปด้วยแล้วเนี่ยถ้าตัดทิ้งไปก็เหลือเพียงแค่ 6 คนเท่านั้นครับเป็น Server เปิดใหม่มาแรงเลย ถ้าหากว่าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดลิงก์ใต้คลิปมาได้ ซึ่งก็แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Server นี้พร้อมกับโปรโมทนั่นเองครับไหนๆผมก็หมดสัญญากับทาง Minecraft Pixelmon Violet ไปแล้วเนาะก็ต้องมารับงานนอกซะหน่อยครับตังค์ยิ่งไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยครับโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา enjoy กันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมากับคู่ที่มีชื่อว่าฮิบันนี่นั่นเองครับซึ่งเป็นฮิบันนี่ shiny ครับสำหรับใครที่มาเล่น Server นี้เนี่ยโปเกมอน starter ที่เราเลือกตัวแรกเนี่ยก็เป็นโปเกมอน shiny นั่นเองครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการเลือกเจ้าฮิบันนี่มานั่นเองครับโดยเริ่มมาเนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันที่ spawn นี้ครับซึ่งถ้ามองซ้ายมองขวาไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น item ฟรี warp zone protect zone หรือว่าโซนต่างๆ แม้แต่ skin นั่นเองครับผม ซึ่งเราก็มีวิธีรับ skin ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อรับ skin นี้ บอกเลยครับว่า skin เนี่ยโคตรน่ารัก
นอกจากนี้ใครที่ทำกิจกรรมแชร์เนี่ยก็สามารถรับฟรีๆไปเลยเรควาซ่า1ตัวเลยทีเดียวเชียวครับ
หรือแม้แต่boost ในตัว Discord ครับก็สามารถรับ skin นี้ไปได้เลย บอกเลยครับว่า skin นี้เนี่ยโคตรจะหล่อเท่เอาเรื่องครับ แล้วก็สำหรับใครที่มาเล่นใหม่เนี่ยเราก็สามารถรับของตรงนี้ได้ครับฟรีบากอนครับผมเมื่อเราทำการกดคลิกไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับบากอน shiny มาตัวหนึ่งครับผมที่เป็นตัวนี้นั่นเอง ผมก็ได้ทำการกดรับมาแล้วครับเป็นบากอนตัวสีเขียวน่ารักมุ้งมิ้ง อีกทั้งนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังสามารถกดรับ Ultra Ball ได้ทุกๆ 1 ชั่วโมง รับโปเกบอลอีก 1 ชั่วโมง แล้วก็รับ Great Ball ได้อีกทุกๆ 1 ชั่วโมงนั่นเองครับผมสามารถมากดรับกันได้นะจ๊ะ โอเคครับผม โดยนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถทำการกดตัว E ครับเพื่อวาร์ปไปโซนต่างๆได้ครับ ซึ่งจะมีโซนตั้งแต่โปเกมอน Center นะจ๊ะก็เป็นประมาณนี้เลย แล้วก็โซนต่อมาครับจะเป็นโซน Boss Raid ครับตามมาติดๆกับ level zone ครับเป็นโซนสำหรับการฟาร์มเวลมีให้ตั้งแต่เวล10เวล20เวล30เวล40แล้วก็เวล50ปิดท้ายด้วยเวล70นั่นเองครับผมซึ่งโซนต่อมาครับก็เป็นโซนฟอสซิลนั่นเองครับ ตามด้วยโซนต่อมาส่วนของฝั่งพวกนี้เนี่ยเป็นโซนในการจับ Pokemon ครับวาร์ปไปที่เขตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Extreme Hill หรือ Forest ต่างๆ เราสามารถไปจับ Pokemon กันได้ โอเคครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีโซนกาชาครับ เป็นโซนที่ผมชอบมากที่สุดเลย แล้วก็ยังมีโซนอัญเชิญ Pokemon ตำนานอีกด้วย แล้วก็มีโซนย่อย Pokemon ครับสำหรับสุ่มกาชาครับ เมื่อเราสุ่มได้เกลือเนี่ยเราก็สามารถไปย่อยเป็น Pokemon ได้นั่นเอง แล้วก็ยังมีโซนต่างๆ มากมายครับ ถ้าใครอยากจะมาเล่นเนี่ยสามารถเข้าโดยลิงก์ใต้คลิปนี้กันได้ ซึ่งผมก็พูดมายาวขนาดนี้แล้ว แน่นอนว่าตามภาษาคนป่วยอย่างผมอะนะ ไม่ไหวแล้วครับ <coughs> โอเค ดีขึ้นมาหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราทับ spawn กลับกันเลย ดีกว่าครับผม โอเคครับ ซึ่งไหนๆเนี่ยเราก็มาที่เซิร์ฟนี้แล้ว เราก็จะมาทดสอบกันหน่อยครับ ว่าสำหรับ Server นี้เนี่ยสังคมเป็นยังไงกันบ้างครับผม ทับสวัสดีครับไปก่อนเลยโป๊ะ นี่ผมมียศยูทูบเบอร์สุดเท่ด้วยครับสำหรับใครที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราอยากจะมาทำการถ่ายคลิปที่ Server นี้เนี่ยก็มียศยูทูบเบอร์ให้สามารถเข้ามาเล่นกันได้ นี่ครับมีคนตอบแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่บอกแล้วว่าสังคมเนี่ยแจ่มแน่นอนครับ Server ที่ผมมาเล่นเนี่ยครับเราถามเลยต่อดี สำหรับผู้ เล่น ใหม่ ควรเริ่มต้นยังไงดีครับ นี่ครับผมถามเป็นความรู้ให้เพื่อนๆที่ดูในช่องนี้ครับว่าควรเริ่มต้นยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่ฮะ spawn เลยทำนาครับทำนาน่าจะเป็นระบบในการหาตังค์ครับเอาไว้ทำการซื้อไอเทมต่างๆครับซึ่ง Server อื่นเนี่ยก็มีกันครับสำหรับใครที่จะมาเล่น Server นี้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องปรับตัวเยอะครับก็เข้าใจง่ายดี นี่ครับสำหรับใครที่มาเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็มีการแนะนำว่ามีอะไรช่วยบอกได้นะครับ Hamtung นี่โคตรหล่อจากแอดมินครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นช่วงแรกแนะนำจะเวลมอนเริ่มต้นก็ได้หรือว่าจะไปทำฟาร์มก็ได้มีแค่นั้นแหละครับก็มีการแนะนำมามากมายครับผมโอเค ถือว่าค่อนข้างแจ่มเลยครับนอกจากนี้เนี่ยเราพาไปชมเว็บไซต์ของ Pixelmon Saieiw กันบ้างดีกว่าครับผมอุ้ยตัวอะไรพินผ่านแวบๆอ่ะ อุ้ย โอ้โหผ่านวับไปกับตา แอดมินวันไนท์มิราเคิลโอ้โหชื่อโคตรจ้าบเลยโอเคครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมเว็บไซต์ของทาง Pixelmon Saieiw กันบ้างดีกว่าครับผมไป
<laughs> Yeah, boy.
สำหรับใครที่ไม่รู้พิกัดของทาง Pixelmon Saieiw เนี่ยผมแนะนำให้เข้า Discord ที่ใต้ล่างคลิปนี้ก่อนครับผมเราจะมาเข้ามาที่ Discord ของ Pixelmon Saieiw ครับจากนั้นเนี่ยเรามาที่เว็บไซต์ต่างๆครับจากนั้นก็คลิกไปที่เว็บไซต์ Pixelmon Saieiw ได้เลย มันก็ขึ้นมาหน้าประมาณนี้ครับผมซึ่งสำหรับใครยังไม่มีเนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกไปได้ แล้วเสียงกูเป็นอะไรอีกเนี่ยเสียงผมไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เนี่ยส่วนของผมก็มีแล้วครับผมดังนั้นเนี่ยผมกดไปที่เข้าสู่ระบบได้เลยจากนั้นก็เข้าสู่ระบบมาครับนี่ก็เป็นหน้าเข้าเกมต่างๆคร่าวๆของทาง Pixelmon Saieiw ครับมี ไอเทมต่างๆมากมายให้เราสามารถช้อปปิ้งกันได้ครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีร้านค้าสำหรับ RP ครับซึ่งร้านค้าสำหรับ RP เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำการยัดของเข้ามาดังนั้นกลับมาที่ทำ point ธรรมดาก่อนดีกว่าครับผมเราก็จะมี key legendary หรือว่าต่างๆมากมายครับให้เราทำการช้อปปิ้งกันอย่างเต็มพิกัดครับผมโอเค โอ้ยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหมือนจะมีผู้เล่นใหม่มาครับผมสวัสดีค่ะโอ้โหมีสาวมาด้วยครับแน่นอนว่าสำหรับใครที่อยากจะคุยกับสาวเนี่ย Server นี้เลยครับอะไรนะ Pixelmon Saieiw แน่นอนครับ เดี๋ยวร่วมด้วยสวัสดีครับ มี อะไรสอบถามผมได้นะครับ ผมเก่งมาก โอเค เราไปที่โซนฟาร์มเลเวลครับ level zone โอเคครับ เราไปที่โซนฟาร์มที่เลเวล10กันก่อนดีกว่าครับ เริ่มต้นแบบ soft ๆเลย เป็นพ่อหนุ่มเสื้อแดง นี่ใส่ไปเลยครับ Pokemon ที่เราเจอในตอนฟาร์มเนี่ยก็เป็นเชนซี่นั่นเองครับ เชนซี่เนี่ยเป็น Pokemon ธาตุปกติครับ ซึ่งเราสามารถฟาร์มเนี่ยได้เวลที่ง่ายมากๆครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดตีชิวๆไปได้เลยครับ ซึ่งเวลาฟาร์มเสร็จ1ตัวเนี่ยก็ได้เวลที่ประมาณนี่ครับผม นี่ครับ ได้มาประมาณ 11 เวลกับอีกนิดหน่อยครับ ก็ถือว่าได้เวลที่เยอะมากๆครับผม นี่ส่วนสกอร์บันนี่หรือฮิบันนี่อย่างผมเนี่ยเวลทะลุไป 13 เลยฮะ งั้นเราลองฟาร์มแบบตัวเดียวดูบ้างครับ เดี๋ยวเราลองฟาร์มแค่แบบเดี่ยวๆดูบ้างโป๊ะโอเคได้มาประมาณ2เวลเลยครับ ถือว่าได้เวลเยอะนะ เราฟาร์มเสร็จ1เซตเนี่ยได้เวลมาที่ประมาณ 20 เลเวล เอ้ย 10 เลเวลครับ โอ้ พัฒนาร่างเลยครับผม ถือว่าแจ่มเลยฮะ โอเคครับ แล้วเหมือนตอนนี้เนี่ยพี่ Hamtung อยากได้มาแชมป์ไหม เอา อยากได้ครับ อยากได้ครับ โอ้โห น้องเขาก็ใจดีเกิน จะให้ฟรีเหรอ โอ้ น้องเขาก็ใจดีไปครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยน้องเขาบอกให้ผมมาที่ center เลย ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมก็พร้อมแลก Pokemon กับน้องเขาแล้ว น้องดิว โอ้โห คนนี้นี่เอง เราโยนบากอนไปแลกเลยฮะ ปึ๊บ โอ้โห ให้มาชอมเวล โอ้ มาโชกมาครับ ซึ่งมาโชกเนี่ยเงื่อนไขของมันคือ ถ้าหากเราทำการ trade Pokemon เนี่ย Pokemon ก็ทำการวิวัฒนาการร่างเป็นมาแชมป์นั่นเอง ว้าว เอาเรื่อง ซึ่งบอกเลยครับว่าเด็กใน Server นี้เนี่ยใจดีมากครับ ดูอย่างเด็กคนนี้เนี่ยแจ่มนะครับ ให้ Pokemon ผมมาด้วย โอเคครับ ซึ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยสำหรับ Server Pixelmon Saieiw เนี่ย ถ้าใครจะมาเล่นเนี่ย ก็เข้ามาโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ย ขอพูดอีกรอบครับสำหรับใครที่ได้ทำการเล่นกิจกรรมแชร์ภายในวันที่ 15 นี้เนี่ยรับไปเลยเรควาซ่าฟรีๆ1ตัวพร้อมกับแฟชั่นครับ ถ้าถามว่าผมโกหกหรือเปล่า นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับเรควาซ่าที่ผมกักเอาไว้ครับ นี่เรควาซ่าเลเวล1เนี่ยรับไปเลยฟรีๆครับผม นอกจากนี้เนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นรับมิวทูอีก 3 รางวัล ซึ่งก็บอกเลยครับว่าสามารถมาเล่นกันเยอะๆได้เลยครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีสิ่งหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟชั่นอีกด้วยครับเมื่อทำการคลิกขวาเข้าไปง้าวโคตรจ้าบครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าถ้าคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม Hamtung ขี่เรควาซ่าหาได้ยากนะครับเนี่ยภาพนี้เนี่ยมาเล่นกันเยอะๆครับจุ๊บๆ see you.